สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมารีวิวตัวม็อบนะครับผมหรือว่าในเกมเนี่ยจะชื่อว่า Stampede นะครับตัวละครตัวม็อบนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่พี่เล่นเกม All Star มานะประมาณ 5-6 เดือนครับตัวนี้มันเคยเข้าตู้มาแล้ว1ครั้งนะครับรอบนี้เป็นการเข้าตู้ครั้งที่2นะครับปัจจุบันในวันที่พี่ทำคลิปนะครับมันอยู่ในตู้อยู่นะครับพี่ทำคลิปเนี่ยวันที่10เดือน10นะครับก็เป็น10เดือน10ลดแหลกแจกแถมไม่ใช่นะครับผมคือตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวตั้งแต่5ดาวแล้วก็ EVO ขึ้น6ดาวแล้วก็ EVO 6ดาวไป7ดาวโดยในการรีวิวนะครับจะใช้รหัสของพี่คนเดียวนะครับมาเรามาดูที่ตัว5ดาวกันก่อนนะครับผมเนี่ยในเกมมันจะชื่อว่า Stampede นะครับตัวนี้นะครับพี่ทำเป็นเวล175แล้วเนาะเป็นธาตุ Holy นะครับ Holy เนี่ยชนะธาตุ Dark นะครับผมตีธาตุ Dark แรงขึ้น 200% เนาะตัวละครวางพื้นนะครับค่าวาง500นะ damage อยู่ที่ 10,700นะครับ4วิโจมตี1ครั้งระยะ10คือระยะต่ำมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า cooldown เร็วนะมี4 category เนาะ Attack ขึ้นไหลอยู่ที่ 10% นะครับโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูรูปแบบแอนิเมชันแล้วก็การโจมตีกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใน training mode เลยโอเควัยรุ่นตอนนี้เนี่ยพี่ได้ทำการ spawn มอนออกมา1ตัวนะผมนี่นะครับเดี๋ยวก็อาจจะต้องวางใกล้ๆหน่อยนะเพราะว่าระยะดูดิระยะใกล้มากๆเลยดูนะระยะมัน อ่ะเมื่อวางไปแล้วก็ดูแอนิเมชันกันนะครับ แอนิเมชันคืออะไรครับเนี่ย <laughs> เหมือนเสียงดาบเลยนะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแอนิเมชันประมาณนี้นะครับผมอัพขั้นแรกนะครับใช้เงิน 3,000 นะ damage จะเป็น 47,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมขั้นที่2นะ damage จะเป็น 94,000 นะครับผมแล้วก็ใช้เงินในขั้นนี้ 5,000 เนาะแอนิเมชันชื่อว่า อะไรเนี่ยพิชิกบาร์เหรอพิชิกบาร์เหรอพี่อ่านถูกหรือเปล่าวะอัพขั้นไปเลยนะครับ เฮ้ยระยะยังไม่เพิ่มเลยนะครับระยะเพิ่มขั้นต่อไปนะครับก็ขั้นที่3เนาะ damage เราจะเป็น 164,000 นะครับระยะเนี่ยกระโดดจาก10มาเป็น50เนาะใช้เงิน 7,500 นะครับ เฮ้ยตีถึงปะเลือดประมาณ1ล้านอ่ะโหน่าจะไม่ตายนะครับโหแล้วตีเป็น first อ่ะ <laughs> โคตรกากตีเป็น first คือตีเป็น first คืออะไรรู้ป่ะมันจะตีมอนทีละตัวแหละครับกากมากเลยตีเป็น first อ่ะเดี๋ยวดูแอนิเมชันกันนะครับ แอนิเมชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับง่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะตัว5ดาวนะไม่มีอะไรเลยอะต่อไปนะครับขั้นที่4นะครับ damage เราจะเป็น 247,000 ระยะเพิ่มเป็น90นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Debit Crusher เหรอพี่อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับระยะนี้เพิ่มมา90เลยนะ ในขั้นนี้ใช้เงิน 15,000 นะครับจัดไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับการโจมตีก็ยังเป็น first เหมือนเดิมนะแอนิเมชันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการทำอะไรไม่รู้เนี่ย เอาหินมาแล้วก็ระเบิดหินออกตีเป็น first อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง buff ดูนะครับผมอ่ะเอาอูราฮาระมา buff ดูนะครับ buff damage นะครับ อุราฮาระ buff แล้วเนี่ย damage อยู่ที่865,000เนาะตัวละครแพงอยู่ปะวะตัวละครอยู่ที่ 31,000นะครับตัวละคร1ตัวอยู่ที่ 31,000 ตัว5ดาวมันก็วางได้8ตัวอยู่แล้วแหละใช่ป่ะพี่ไม่ต้องวางให้ดูก็ได้เดี๋ยวลองวางดูหน่อยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆละลองวางดูดิลองวางดูดิ เนี่ยมันวางได้ขนาดนี้มัน8ตัวอยู่แล้วแหละโอเค โอเคครับวัยรุ่นก็ประมาณนี้นะผมกับการรีวิวเอฟเฟกต์แอนิเมชันของตัว5ดาวเนาะเดี๋ยวเราออกไป EVO จาก5ดาวขึ้น6ดาวกันดีกว่านะครับไปกันเลยนะครับ โอเคครับวัยรุ่นมาเดี๋ยวเรามา EVO จากตัว5ดาวขึ้น6ดาวกันนะผมก็อันดับแรกนะเราต้องถอดตัว5ดาวเราออกก่อนนะครับผมนี่ถอดออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์หาก็ได้นะครับ STA ก็ขึ้นละ พิมพ์คำว่า STA ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเวล175เนาะ มาเดี๋ยวเรา EVO กันเลยนะครับผมนี่ถ้าเรา EVO มันต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้เนี่ยพี่ไม่รู้ว่ามันหาจาก story ไหน story 33หรือเปล่า story โลก2อ่ะ พี่ไม่แน่ใจนะผมตัวนี้ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์กันได้นะครับตัวนี้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยพี่สุ่มมาจากตู้ G นะตู้โกนะครับผมตัวนี้พี่สุ่มมานะครับก็มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาต EVO จาก5ดาวขึ้น6ดาวเลยนะครับผม ไปกันเลย โอเคครับวัยรุ่นหลังจากที่เรา EVO เรียบร้อยแล้วผมนี่ครับเป็น6ดาวแล้วนะครับผมกรอบตรงนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัว6ดาวกันนะครับผมนี่ตัว6ดาว175เป็นธาตุ Holy เหมือนเดิมนะครับตัวละครวางพื้นนะค่า cost เนี่ยสูงขึ้นนะครับเป็น650เนาะ damage อยู่ที่ 14,700 เป็น5วิโจมตี1ครั้งระยะเพิ่มมาเป็น30นะครับแล้วก็มี5 category เนาะเอาขึ้นไหล Attack Boost อยู่ที่ 15% นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาต Equip เลยนะครับ ก็เมื่อเรา Equip แล้วนะครับก็เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ6ดาว <laughs> เท่ว่ะทำไมไม่มี blessing แบบนี้ให้ด้วยอ่ะ blessing สีม่วงๆแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิด blessing ของพี่ก่อนนะ อย่างเฟี้ยว6ดาวชอบนะเนี่ยพี่ชอบแบบเนี้ย เนี่ยอยากได้ blessing แบบเนี้ย <laughs> เท่ว่ะ โอเควัยรุ่นปะเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันใน Training Mode นะครับผมไปดูแอนิเมชันรูปแบบการโจมตีนะครับไปกันเลยนะครับ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันใน Training Mode นะครับผมพี่ได้ทำการ spawn monster ออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะค่าวาง650นะครับนี่ อ่ะ เมื่อวางแล้วรูปแบบการโจมตีเฮ้ยโหแอนิเมชันสวย เสียงเอฟเฟกต์ดีพี่ spawn มอนเลือดมา40ล้านเลยนะ สวยสวยสวยนะครับอันนี้สวยนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยอันนี้ชอบเลย เฮ้ยอย่างเอาอย่างเอาโอ้ขออนุญาตถ่ายรูป โอเคมาอัพขั้นแรกนะครับผมอัพขั้นแรกเนาะ damage จะเป็น 41,500 ใช้เงิน 2,500 นะครับ ขั้นที่2นะครับผม damage จะเป็น 90,000 กับ 800 นะ cooldown เพิ่มเป็น 7 วิระยะเพิ่มจาก 30 เป็น 75 นะแอนิเมชันนะชื่อเหมือนเดิมเลยนะ มันอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจครับไฟชิกเหรอ มันอ่านว่าอะไรพิชิกบีมเหรอมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ใช้เงิน 5,000 นะครับ อ่ะรูปแบบเปลี่ยนเป็น circle ไม่ใช่สิรูปแบบเปลี่ยนเป็น cone นะครับผมนี่ถ้าเป็นแบบนี้คือเป็น cone เนาะรูปแบบเปลี่ยนเป็น cone นะครับ สวยนะสวยนะแอนิเมชันถือว่าสวยเลยนะครับส่วนตัวพี่ชอบนะครับแล้วก็มีเสียงด้วย โอเคอัพขั้นที่3นะครับ damage จะเป็น 164,000 นะครับผมใช้เงิน 6,000 นะครับ ต่อไปขั้นที่4 damage จะเป็น 300,000 ใช้เงิน 8,000 นะครับ ขั้นที่5เนี่ย damage จะเป็น 484,000 ใช้เงิน 10,000 นะครับ โหพี่กี่ขั้นวะเนี่ยขั้นที่6นะครับผม damage จะเป็น 792,000 นะครับ cooldown เพิ่มเป็น 10 วิระยะเพิ่มเนี่ย75เป็น 80 นะ แอนิเมชันนะครับมันเขียนว่า 100% correct เหรอคืออะไรวะไม่แน่ใจนะผมใช้เงิน 15,000 ในขั้นนี้นะครับ รูปแบบเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะครับผมเป็น circle นะครับจาก cone เป็น circle แอนิเมชันเป็นแบบนี้นะ มีคำขึ้นว่า fight on โอ้เท่ว่ะ เอ้ย6ดาวแอนิเมชันทำดีนะครับส่วนตัวชอบนะครับ ก็1ตัวนะค่าวางเนี่ย1ตัวจะอยู่ที่ประมาณ 47,000 ต่อ1ตัวนะผมตัวละครตัวนี้วางได้กี่ตัวเดี๋ยวเรามาวางกันดูนะครับ ตอนนี้4ตัวแล้วใช่ไหม ตัวละครตัวนี้วางได้8ตัวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเอาอุราฮาระ buff กันดูนะครับถ้าอุราฮาระ buff แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ buff damage แล้วนะครับอยู่ที่ 2,770,000 แต่ว่า10วิถือว่าไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าไม่เก่งนะถือว่าไม่เก่งแต่ว่าไอ้นี่สวยเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันสวยครับแอนิเมชันสวยแต่ว่าตัวละครไม่เก่งเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวม็อบ6ดาวนะครับเดี๋ยวเราออกไป EVO เป็น7ดาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นนะ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวพี่จะ EVO จากตัว6ดาวขึ้น7ดาวนะผมอันดับแรกก็ต้องถอดก่อนนะครับผมนี่ถอดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์หาเอาก็ได้นะครับ STA นะครับ STA อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้6ดาวนะผมก็เดี๋ยว EVO นะผมมาดูกัน ก็สิ่งที่เราต้องใช้ก็จะเป็น Pink Candy กับ Blue Candy นะครับตัวนี้เนี่ยให้ไปลง raid Candy Raid นะครับผม Candy Raid ก็จะอยู่ฝั่ง Adventure นะ Candy มันจะอยู่ด้านล่างๆนะครับส่วนตัวพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะใช้ทันจิโร่กับ นารันชานะครับผมในการโซโล่นะก็ไปดูกันได้ในช่องของพี่นะครับมาเดี๋ยวเรา EVO เลยนะครับขออนุญาต EVO เลยนะไป ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็มี blessing ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะผมเป็นท่าโทรี่เหมือนเดิมนะครับมี skill นะครับผมแล้วก็มี blessing นะค่า cost ขึ้นมาเป็น 4K นะครับ damage อยู่ที่ 34,200 นะเป็น 6 วิโจมตี 1 ครั้งระยะ 60 มี6 category attack ขึ้นไหลอยู่ที่ 20% นะครับผมไม่มี boost โบนัสไม่มีโบนัสเงินนะครับตัวนี้เป็นแค่ attack อย่างเดียวเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่อันดับแรกพี่จะใส่ blessing ให้ดูก่อนครับ ใน blessing เป็นไงเป็นไง เตียป่ะ <laughs> ส่วนตัวนะ พี่ชอบว่ะพี่ชอบสีดำๆแต่พี่ไม่ชอบว่า พี่ไม่ค่อยชอบมันก้มหน้ากับถือดอกไม้เท่าไหร่ว่ะพี่ชอบสีดำๆแบบเนี้ยเท่ดีนะ มันดูแบบเศร้าๆปะหรือว่าไงวะ ใครรู้รายละเอียดก็สามารถบอกกันได้นะผมสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรวะ โอเคมา เดี๋ยวเราเอาขึ้นไหล่กันดูนะเอาขึ้นไหล่ก่อนนะ ถ้าเอาขึ้นไหล่เดี๋ยวพี่ขอปิด basic ก่อน นะครับ อ่ะโอเค ตัวละครเนี่ยเอาขึ้นไหล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวพาไปดู skill นะผมแล้วก็แอนิเมชันเอฟเฟกการโจมตีนะใน training mode นะผมเดี๋ยวตัดไปเจอกันใน training mode เลยนะวัยรุ่น โอเควัยรุ่นตอนนี้เนี่ยพี่ได้ทำการ spawn monster ออกมาแล้วผมเลือดเนี่ยอยู่ที่ 200 นะ 200 ล้านนะครับผมเลือดอยู่ที่ 200 ล้านนะครับ มาค่าวางอยู่ที่ 4,000 นะครับผมเมื่อเราวางไปแล้วเนี่ย ระยะมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยระยะ 60 นะครับผมนี่แอนิเมชันเป็นแบบนี้ครับไม่มีเสียงนะ แล้วก็รูปแบบนะครับจะเป็นแบบ cone นะครับนี่เป็นแบบ cone ที่ขว้างในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงว่ะเสียดายว่ะน่าจะมีเสียงนะ โอเค อัพขั้นที่1นะครับ damage เราจะเป็น 118,000 ระยะเพิ่มมาเป็น 70 นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงิน 15,000นะครับ เฮ้ยวางแล้วตีแอร์เลยเหรอ ขอโทษโหตัวละครนี้วางได้ตัวเดียวนะ ผมวางแล้วก็ตีแอร์เลยนะครับผมขั้นที่2นะ damage จะเป็น 246,000 นะครับ ใช้เงิน 25,000โหแพงจังวะ ต่อไปนะครับ ขั้นที่3นะครับ damage จะเป็น 439,000 cooldown นะ เพิ่มมาเป็น 7 วิเนาะระยะเพิ่มจาก 70 เป็น 80 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Leakness Slam นะครับ Leakness Slam ใช้เงิน 35,000 ในขั้นนี้ อุ้ยแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย เอาวะเอาวะ รูปแบบเปลี่ยนนะครับผมนี่รูปแบบเปลี่ยนนะครับรูปแบบเปลี่ยนนะครับผมจาก cone เมื่อกี้เป็น circle แบบนี้นะครับ สงสัยจะตีไม่ตายวะ เฮ้ยเสียงอันนี้ใช้ได้นะ เสียงเขาเรียกว่าเสียงแอนิเมชันใช้ได้นะ เป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าใช่ปะ เป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ต่อยลงมาใช่ปะเนี่ย บึมเท่อยู่เท่อยู่เอาอยู่เอาอยู่ โอเคดูอีกทีนึงนี่ถึงปะวะไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วเดี๋ยว spawn ออกมาเพิ่ม อ่ะกระโดดไปแบบนี้แล้วก็ต่อย เสียงใช้ได้เสียงใช้ได้ ต่อไปนะครับ ขั้นที่4นะครับผม damage เราจะเป็น 696,000นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงิน 50,000นะครับ ต่อไปขั้นที่5นะครับผม damage เราจะเป็น 5 ล้านนะกระโดดเลยนะ จาก 700,000นะครับ 690,000นะครับเป็น 5,830,000 cooldown ก็เพิ่มเป็น 12 วิระยะเพิ่มมาเป็น 90 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Building Crusher นะครับผมใช้เงินในขั้นนี้ 1 ล้านเลยนะครับ ตัวละครนี้ขายไม่ได้ด้วยนะครับผมเป็น NA ด้วยนะครับ ขายไม่ได้ด้วยนะ รูปแบบยังเป็น Circle เหมือนเดิมครับ ตัวนี้น่าจะหลุดนะ มาดูกันนะครับผมว่ามีแอนิเมชันใหม่หรือเปล่า cooldown นานนิดนึงนะแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะครับ Building เป็นการเอาตึกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทุ่มลงมาแน่นอน เอาว่ะ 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 โคตรเฟี้ยวโอ้โหโอ้โห โอเค ต่อไปขั้นที่ 6 นะครับ damage จะเป็น 12,200,000นะครับ ใช้เงิน 1 ล้านเหมือนกันนะครับ ต่อไปขั้นที่ 7 นะครับ damage จะกระโดดไปนะครับ เป็น 21 ล้าน2แสนนะครับแอนิเมชันชื่อว่า Reality Destruction นะครับผมใช้เงิน 2 ล้านในขั้นนี้นะครับ อ๋อ Reality Destruction นี่เป็น skill แล้วนะครับผม Esper Link นะครับ เป็น skill แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยใช้แล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปขั้นที่ 8 นะครับผม damage เราจะเป็น 31 ล้าน5แสนนะครับ ระยะเป็น 115 ในขั้นนี้ใช้เงิน 3 ล้านนะครับ อ่ะ ขั้น 3 ล้านก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะ ทีนี้นะครับ skill Esper เนี่ยมันจะเป็น skill ระเบิดนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าระเบิดทั้ง map หรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันมีตัวหนึ่งที่หลุดระยะเราไปแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้หลุดระยะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูแล้วกันนะผม พี่เปิด cutscene ยังวะ พี่ไม่ได้เปิด cutscene ด้วยตายละ อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เปิด cutscene แล้วครับผม ตอนนี้ damage 37 ล้าน พี่ขออนุญาตกด skill นะครับ กด skill ไปแล้วนะครับ เข้า cutscene แบบนี้นะครับ หายหมด หายหมดครับ เมื่อกี้ตัวเลือด200 ล้านนะ เราหลุดระยะมาแล้วนะครับ สรุปก็คือระเบิดทั้ง map นะครับผม damage น่าจะอยู่ที่ประมาณตามข้อมูลจาก All Star Fandom นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ 7.5B นะครับผม 7.5B นะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะ ตัวละครวางได้1ตัวนะผม ค่าอัพเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับผม น่าจะเยอะอยู่อ่ะ น่าจะเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองไประเบิดในโหมดไอเซนดูไหมว่าใช้เงินเท่าไหร่ด้วยเราจะได้รู้นะครับ โอเค แต่ว่าพี่ขอ buff ดูก่อนนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลอง buff ดูก่อนนะ เดี๋ยวลอง buff ดูนะครับ ปึ๊บ ถ้าเรา buff damage นะครับผม damage เราจะอยู่ที่110ล้านนะครับผม cooldown เนี่ยอยู่ที่12วิเนาะ ระยะ138นะครับ โคตรเอาเลยวะ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด โอเค ประมาณนี้เลย เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม วางได้แค่ดึงตัวขายก็ไม่ได้ แน่นอน skill เนี่ยน่าจะ cooldown นานอยู่เหมือนกันนะครับ cooldown นานอยู่เหมือนกัน ตามข้อมูลของออซาวิกิเขาบอกพี่บอกว่า7เอ้ยบอกว่า8นาทีเลยอะจริงหรือเปล่านะครับ ใช่เหรอ cooldown 8นาทีนะเออ8นาทีจริงเหรอวะ <laughs> 8นาทีโคตรนานเลยนะ แต่ว่าก็โคตรแรงอะ โอเควัยรุ่นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวม็อบ7ดาวเนาะเดี๋ยวพี่ลองไปใช้ระเบิดในตัวโหมดไอเซนให้ดูดีกว่า แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่ามันราคาค่าอัพเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปเจอกันในไอเซนนะครับอีกรอบนึงครับไปเจอในไอเซนโหมดอีกรอบนึงนะครับไปกันเลย โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมดไอเซนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะวางตัวม็อบนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะผมว่าใช้เงินเท่าไหร่นะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่18ล้านนะครับ18ล้านถ้าเราอัพตัวนี้ไปจะเหลือเท่าไหร่นะครับมา ก็เหลือ10ล้าน8ใช่ไหมเท่าไหร่มันใช้ไปเท่าไหร่วะ7 7ล้าน2ปะ เออมันใช้เงินไปประมาณ7ล้าน2นะครับม็อบ1ตัวนะครับมาแล้วเดี๋ยวพี่จะกดระเบิดเลยนะครับผมระเบิดนอกวงนะครับกดไปเลย นี่นะครับแอนิเมชันเข้า cutscene นะครับ มีเสียงหัวใจเต้นด้วย แตกกันหมดไหมแตกกันหมดไหม <laughs> ก็ตายไปเยอะอยู่นะเนี่ย damage ขึ้นมา 90,000 กว่าล้านอะ <laughs> damage 90,000 กว่าล้านเลยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมแปลว่า1ตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่7.2 ล้านเนาะวัยรุ่นนะครับผมก็ยังไงก็ใครยังไม่มีก็ไปจัดกันได้นะผมในวันที่10เดือน10นะครับมันยังอยู่ในตู้อยู่เนาะก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะเบสซิ่งสวยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะไปแล้วครับบ๊ายบาย